สวัสดีครับ
พวกเรา Yes Indeed
ครับ Yes Indeed
Yes sir.
เพราะเราส่งไปที่เพิ่งจะสอบเสร็จแล้วเขาตอบมาเรียกว่า midterm ครับ
และที่ยังคุณเดินไม่เปลี่ยนไปอะครับ
เรียกว่า miss you ครับ
อ๋อ
แค่ฟังครั้งแรกก็รู้เลยว่า
ว่าดีฮะ
เอ๊ะ
เพลงคุณภาพครับเพลง
ก็อยากจะลบข้อสอบคำตอบที่เธอคิดในใจ ว่าเพื่อนคนนี้แอบชอบเธอได้ไหม เธอจะตอบฉันว่าใช่หรือว่าฉันควรไม่ แต่ไม่ว่าคำตอบเธอเป็นฉันไร ฉันพร้อมจะเป็นให้เธอ
การเริ่มต้นของพวกเราคือผม
เป็นพี่น้องกันอ่ะ
ใช่เป็นพี่น้องกันเลยอย่างแรก แล้วก็อยากทำ cover เพลงกัน เพราะว่าอยากมีคนดูเรามีคนรู้จักเราแล้วก็อ่าคนได้ได้รู้ว่าแบบเราทำอะไรได้บ้าง เราก็เลยเริ่มทำ cover กันใน YouTube
ครับ
ทีนี้ทำไปทำมาเรารู้สึกว่าคนดูยังไม่เขาเรียกอะไร
ยังไม่ถึงที่เราแบบว่าหวัง
ตั้งไว้และคาดหวังไว้เราก็เลยอ่ะทำไงก็ได้ให้คนรู้จักเรามากขึ้นก็เลยออกไปเล่นเปิดหมวกครับ เล่นไปสักพักเราเขินมาก เราเขินมากเราก็เลยรู้สึกว่าแบบทำจนตัวเองรู้สึกว่าแบบเริ่มเริ่มชินเริ่มคล่องเริ่มที่จะกล้าแสดงออกมากขึ้น แล้วเรารู้สึกอิ่มตัวเพราะว่าเบื่อที่เป็นอะคูสติกเป็นแค่กีตาร์นักร้องก็เลยชวนเพื่อนๆมาอย่างแรกเลยนะ
คนที่หนึ่งคือ
ผมชวนมังกรมาเลยคนแรกนี่เพราะว่ามังกรเป็นเพื่อนผมครับแล้วก็พูดน้อยที่สุดถ้าคนอื่นเนี่ยมันจะต่อรองเยอะผมก็เลยไม่ชวน
นี่ ใช่ พอชวนมาแล้วเงียบกว่าเดิมอีก <laughs> ก็เลยชวนเลเข้ามา
ใช่ อันนี้เรียกว่าตัวโจ๊กของวงครับผม ทีนี้เราก็ไปเล่นกันที่เอเชียทีครับผม แล้วพอเราเริ่มเล่นที่เอเชียทีปั๊บ มันเป็นงานลอยกระทง คนเยอะมาก น้องตริน
เองครับ
บังเอิญเดินมาเจอ
ใช่ แล้วก็ชอบวงนี้มากคือเป็นวงที่แบบเล่นแล้วดูเข้ากันก็เลยอยากจะเข้ามาแจมด้วย
ใช่ครับ เราก็เลยมีสมาชิกเพิ่มเป็นน้องตินครับผม
อืม
หลังจากนั้นเราก็เล่นไปเรื่อยๆสักพักเราก็จนเริ่มมีฐานแฟนคลับ มีกลุ่มแฟนคลับที่ตั้งใจมาดูพวกเรา แล้วก็มาหาพวกเราที่เอเชียทีคและก็สถานที่ต่างๆที่พวกเราได้ออกไปเล่นครับ แล้วพอเรามีโอกาส มีโอกาสได้ไปเล่นที่สยามแล้วปั๊บเราก็เลยเกิดการสยามแตกครั้งที่สามอ่าเรารู้สึกว่าเราควรจะจริงจังกับวงวงนี้ เราควรที่จะแบบเฮ้ยมีชื่อวงแล้วคนเรียกร้องทุกคนเริ่มสนใจเริ่มอยากให้วงเนี้ยเป็นวงที่แบบมีตัวตนจริงๆ
คนเรียกไม่ถูก
ใช่ คนเรียกไม่ถูก บางคนเรียก
สยาม
วงสยาม วงน้องมังกรเรียกอะไรเงี้ย เรารู้สึกว่าแบบ
วงมัธยม
เราวงมัธยมที่เล่นที่สยาม เรารู้สึกว่าเราอยากมีชื่อวงที่ให้
ทำให้คนจำได้อะไรเงี้ย
จำได้ เราก็เลยตั้งขึ้นมาว่า Yes Indeed ครับ มันมาจากที่แฟนคลับคอมเมนต์หรือว่าคนทั่วไปที่ดูคลิปของเราคอมเมนต์ว่าใช่ใช่เลยมันยอดเยี่ยมมันลงตัว เราเลยรู้สึกว่าอ่ะคำเหล่านี้มันมารวมกันเนี่ยอย่างแรกเลยคำว่าใช่คือ yes ครับ ส่วน indeed นั้นเป็นคำแสดงหรือขยายความออกไปที่ที่เขาจัดงานที่สยามเขาได้ชวนเราไปเล่นที่ลีโดแล้วก็สถานที่ต่างๆแล้วเขารู้สึกว่าพวกเราเออเล่นสนุกดี
ใช่
แล้วก็แบบมีกลุ่มแฟนคลับระดับหนึ่งอะไรเงี้ยแบบเล่นโอเคอ่ะแล้วเขาก็เลย
แล้วก็เลย ชวนพวกเราไป
ชวนพวกเราไปแล้วพอมีงานที่สยาม
ชื่อว่า Walking Street นะคะ ก็พี่เขาได้ชวนพวกเราไปแบบมันเป็นวันแรกที่พี่ๆเขาจัดกันพอดีวันนั้น
อ่า
ก็เลยแบบว่าชวนพวกเราไปเล่นตรงนั้น แล้วก็มี
โอกาสเหมาะเจาะเลย
มีแบบคนมาดูพวกเราด้วยเยอะแยะเลย
ใช่
เพราะว่าเราแบบโพสต์ในโซเชียลต่างๆ ทุกช่องทางเลยพี่
เรียกได้ว่าโปรโมทเต็มที่ครับแล้วก็บวกกับวันนั้นเป็นวันศุกร์เลิกงานครับ
ใช่ค่ะ
พี่ๆทุกคนเลิกจากการทำงาน น้องๆทุกคนเลิกเรียน
ใช่ บวกกับว่ามันเป็นแบบว่าสถานการณ์หลังโควิดด้วยแบบโควิดเริ่มซาซาแล้วแบบว่าคนก็อยาก
ไม่รู้ใช่หรือเปล่า
เก็บกดเก็บกด
ออกมาเที่ยวใช่เก็บกดจากแบบไม่ได้ดูคอนเสิร์ตนานอะไร
ไม่ได้เที่ยวนาน
ใช
อย่างเงี้ย
่
ใช่ค่ะ
พอเล่นพอมาดูพวกเรามันก็เกิดแบบ enjoy อารมณ์ร่วมแบบความเป็นธรรมชาติที่พวกเราได้ส่งให้
อืม เต้นกระจายเลยค่ะ
ใช่
จากที่สยามแตกเนี่ยนะคะพอนี้พี่เขาก็แบบว่าเหมือนเห็นพวกเราแล้วก็แบบว่าเรียกมาออดิชั่นพอนี้แล้วก็ได้มาออดิชั่นที่นี่นะคะ
ใช่
ที่ตึก Gmm Grammy แล้วพอนี้พี่ๆทาง GMM Academy เขาก็ได้แบบว่าเลือกพวกเรามาจากที่เราชอบอยู่แล้วเราแบบรู้จักค่ายนี้อยู่แล้ว แล้วก็เราอยากที่จะแบบครั้งหนึ่งเราจะได้มาเหยียบบนตึกนี้ด้วยฐานะศิลปิน
อืม
ของ Gmm Grammy และ White Music เราก็เลยแบบว่าเลือกที่นี่เลยค่ะ
รู้สึกภูมิใจมากครับ
ก็อยากขอบคุณทุกๆอย่างทุกๆโอกาสที่ทางที่จากแฟนคลับจากทุกๆคนแล้วก็จากพี่ๆทุกคนที่ให้โอกาสพวกเรานะครับ
นี่ ใช่
ใช่ครับผม
ถ้าไม่มีพี่ๆแฟนคลับก็อาจจะไม่มีเรา
ก็คงไม่มีพวกเราในวันนี้ครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็จะมีชื่อด้อมของวงนะฮะ ชื่อว่า Yes Sir
Yes sir มันแบบว่าชื่อวงแล้วก็แบบย่อจาก
ใช่ครับ
Yes Indeed มา Yes sir แบบว่า feel แบบว่าขานรับอะ
Yes Indeed Yes sir
ที่เพิ่งจะสอบเสร็จเรียกว่าไม่ทำที่ยังคงเดิมไม่เปลี่ยนไปเรียกว่า miss you
รู้สึกว่าเพลงนี้เหมาะสำหรับเอาไปเล่นคอนเสิร์ตหรือเอาไปเล่นให้เพื่อนๆพี่ๆแฟนคลับทุกคนได้ฟังแล้วเขาได้ร้องตาม
ใช่
เรารู้สึกว่าเพลงนี้มันฮิวใจพวกเรามาก เพราะเราส่งไปที่เพิ่งจะสอบเสร็จแล้วเขาตอบมาเรียกว่า midterm ครับ
แล้วที่ยังคุณเดินไม่เปลี่ยนไปอะครับ
เรียกว่า miss you ครับผม
อ๋อ
เอาเพลงเพลงนี้มันเป็นเพลงที่เหมาะกับพวกเราแล้วก็ enjoy กับทุกคน ผมเชื่อว่าทุกค่นน่าจะมีความสุขไปกับพวกเราในการร้องเพลงนี้ครับผม
ใช แค่ฟังครั้งแรกก็รู้เลยว่า
ว่าดีฮะ
เอ๊ะ
เออ
นี่
ไปฟังได้ครับ
ใช่
ก็อยากจะลอกข้อสอบคำตอบที่เธอคิดในใจว่าเพื่อนคนนี้แอบชอบเธอได้ไหม
เพลงเนี้ยพี่ๆเขาก็เอ่อ insert ข้อมูลของพวกเราว่าแบบว่าเออเรามีความสัมพันธ์แบบไหนอินกับความสัมพันธ์แบบไหนบ้าง แล้วก็แบบว่าเออชอบอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าช่วง่
ใช
นี้ แล้วก็เลยตอบไปค่ะแบบ
ครับลอกข้อสอบ
ชอบเพื่อน
นี
อ๋อ
่
เฮ้ยอันนี้คือจริงๆนะคะแบบว่า
friend zone ทุกคนมี
ทุกคนต้องแบบ
ผมเชื่อว่าทุกๆคนเคยมีประสบการณ์
มีใช
friend zone ห่รือว่า puppy love ในวัยเรียนอยู่แล้วครับ
หนูเด็กดีค่ะ
ไม่มีนะไม่มี
หนูเด็กดีค่ะ
เด็กเด็กดีครับเด็กดี
ไม่มี เพราะผมไม่พูดครับ
เนื้อเพลงเนี้ยแบบว่ามีความแอบเศร้าปนนิดๆใช่ค่ะ
แอบเศร้า ความเศร้านั้นยังมีความสนุกปนอยู่ก็คือเสียงดนตรีกับการ arrange ดนตรีที่พวกเราได้
ใช่ใช่ใช่
คิดขึ้นมากับพี่ๆโปรดิวเซอร์ของพวกเราฮะนี่
พี่กบ Big Ass กับพี่นัทวงเคลียร์นะคะแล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 ะ
Big Ass ครับ และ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 ที่ขาดไม่ได้นะครับ นักแต่งเพลงสุด น่ารักของพวกเราพี่ติ๊กเพลกาวครับผม
นี่เป็นไงบ้างทำงานกับพี่เขา
เป็นไงครับ
ก็สนุกมากๆครับตั้งแต่วันแรกที่ได้คุยกันแล้วก็วันที่พี่เขา research ข้อมูลกับพวกเราก็
Enjoy
ก็ใช่พี่ๆเขาก็คุยคุยกันสนุกมากแล้วพวกเราก็มีความสุขกับการได้ทำงานกับพี่ๆเขาครับ
รู้สึกว่าแบบไม่ได้เกรงเลยเป็นตัวของพวกเรามาก
ปล่อยให้เอ่อพวกเราเป็นธรรมชาติของเรา แล้วก็เพลงเนี้ยออกออกมาภายในเวลาที่แบบว่าเอ่อเกินคาดด้วยอะไรเงี้ยค่ะเสร็จเร็วกว่าที่คิดเยอะเลย
ไว้เอาไงยังไงก็ว่าตามกัน ก็อยากจะลอกข้อสอบคำตอบที่เธอคิดในใจ ว่าเพื่อนคนนี้แอบชอบเธอได้ไหม เธอจะตอบฉันว่าใช่หรือว่าฉันควรไม่ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นฉันไรฉันพร้อมจะเป็นให้เธอ
ถ้าเพลงนี้ง่ายมากอยากจะฝากทุกคนนะคะ ไปเล่น challenge นี้เยอะๆนะคะ
ใช่
ลอกข้อสอบ challenge นะคะท่าเพลงง่ายมาก
ถูกต้อง ถ้าเจอเราที่ไหนก็ชวนพวกเราเต้นได้นะครับ
ใช่เราพร้อมจะเต้นกับทุกคนมากๆนะคะ
นี่ฝากเพลงลอกข้อสอบให้ทุกคนได้ฟังด้วยนะครับผมก็ถ้าใครที่อยากเรียนชั้นกับใครก็ส่งเพลงลอกข้อสอบให้เขาฟังนะครับผมรับรองครับว่าได้ลอกแน่นอน เอ้ย
ได้เลื่อน
แน่นอน
เออ
รู้คำตอบเขาแน่นอน
ใช่ครับผมชอบใครก็บอกเขาไปตามตรงแล้วส่งเพลงนี้ไปนะครับ
ใช่
ติดตามได้ทุกช่องทางของ Official White Music แล้วก็ Gmm Grammy ครับ YouTube Facebook ไอ จี แล้วก็ TikTok นะครับ
ใช่ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ คอมเมนต์นะคะ เราอยากอ่านคอมเมนต์มากเราชอบมากนะคะ
อยากอ่านคอมเมนต์มาก ใช่
แล้วก็แชร์ไปให้ทุกๆคนได้เห็นนะคะ อย่าลืม
คอนเทนต์ของพวกเรานะครับ Hashtag
ลอกข้อสอบ challenge นะคะ
Challenge
ใน TikTok อย่าลืมไปเต้นกันนะคะ ถ้าแบบเมื่อกี้เลยง่ายมาก แล้วก็ฝากทุกคนด้วยนะคะ ก็อยาก
แท็กพวกเรามาด้วย
ใช่แท็กพวกเรามาด้วยนะคะ ไอ จี Yes Indeed Band นะคะ แล้วก็ ไอ จี ของส่วนตัวของพวกเรานะคะ Butter Cake J
Pos เอ็น อาร์ เค นะครับผม
ไมดากอนครับ
ทรินฟูจินิรัน
My name is Ray ครับ
ก็ฝากพวกเราด้วยนะคะ แล้วก็อ่าฝาก Yes Indeed ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนนะคะ แล้วก็ White Music ด้วยนะคะ เจอกันค่ะ
ว่าเพื่อนคนนี้แอบชอบเธอได้ไหม เธอจะตอบฉันว่าใช่หรือว่าฉันควรไม่ แต่ไม่ว่าคำตอบจะเป็นฉันไร ฉันพร้อมจะเป็นให้เธอ แต่ไม่ว่าเธอจะเลือกคำตอบไหน ขอเลือกข้อเดียวกับเธอ